ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับนอนัทเฮลเราหกล้อซิ่งอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็เอาดินมาเทอยู่วัดนะครับ มากันสี่คันครับ นะครับคันแรกก็ทอทงครับถอยเทเลยครับ ประมาณสิบกว่ารถครับตรงนี้ นะครับ เลยเลยเลย โอ้ โอ้ยกลุ่ม นี่ก็เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ไม่ใช่วัดครับ เป็นสำนักสงฆ์ เฮ้ย กระ อ้าวท้ายหาย ท้ายหายตีท้ายไม่ได้ยินเหรอท้ายหายเหรอ โอ้ผมผมลั่นน่ะแต่ดินไม่ตกอ่ะ <laughs> เทก่อนเลยตะน้อยอ่ะ จะมุน น้องถ่ายคลิป
รู้แต่ทำในเบอร์ หรือตะเกียนเลย
เดี๋ยวกี่ถ้อยจ้าเอาจัน นี่ก็เป็นของพี่ตั้มนะครับ อัดกองเลยครับ แต่หนทางมานี่ก็ไกลอยู่นะครับ เออ เลยเลยเลย เบียดทางนี้หน่อย เย็ก โอ้ โอ้เจ้ายักษ์นี่ ได้โชเฟอร์ใหม่ครับขับยังไม่เป็นครับ
ร้อนอ่ะร้อน
<laughs> นี่ให้ต้ม
คุณเล่นคุณเล่น
ต้มหมอความนะครับ
เออคุณเล่น
คอยดูดินบนกระบะเจ้ายักษ์นะครับนี่
เออ อะไรเทียบกันนะคนนี้
<laughs>
ปะโลดมุกอ่ะ
อีกอีก
โอ้ ใช่ท่าน มาเนี่ย
ลงเลยลงเลย
ติดต่อดิน
ไปเป็นคิวของเจ้ายักษ์ครับ นี่ครับแต่ละกองครับ <coughs> นี่ก็เย็นแล้วนะครับเที่ยวสุดท้ายครับ นี่ครับรถแต่ละคันไม่เหมือนกันครับขับยากครับ โอ้โอ้เดินหน้าก่อน <laughs> โอ้ยทางอย่างกว้างเนาะ เฮ้ยเลย เบียดซ้ายเบียดซ้าย ตรงเลยตรงเลย เลย โอ้ กิ่งไม้ติดเลยครับ ฮะ สวิกข้างๆสองอันน่ะ เห็นไหม ดูดินเจ้ายักษ์ครับ เยอะครับในคันนี้รถมันใหญ่ครับ
พรุ่งนี้เก้าเที่ยวเด้อ
ครับ
พรุ่งนี้เก้า
ครับผม
ไม่ได้มาหกด้วย
ครับ โอ้ไม่ลงครับ กระชากน้อย โอ้ยดินติดเต็มเลย โอ้ยมันติดถึงจงอางนู่นน่ะ เดินหน้าเลย ต่อไปก็เป็นของตาน้อยครับตาน้อยร้อยเจ็ดห้า ดูว่าของตาน้อยจะมีติดดำเหมือนกันไหมครับ ดินเหนียวครับ โอ้ รถคันนี้เล็กนะครับใส่ดินยังไงก็สวยครับคันนี้ โอ้ดำเขาไหมเกือบหงายอ่ะ อีก ลงเลยลงเลย หมดแล้วครับ ไหนเอาเล็กเซะให้พี่เราอ่ะ มาเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเทลเราหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ